เสียงแตก แสตมป์ อภิวัชร์กับคู่กรณี ปมคุกคามสะเทือนวงการ Tilly Birds วางตัวเป็นกลางรอหลักฐานชัดเจน ประเด็นดราม่าของแสตมป์ อภิวัชร์ศิลปินนักร้องชื่อดัง ยังคงเป็นที่จับตามองของผู้คนในโลกออนไลน์ หลังจากที่เขาได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตว่า ตัวเขาเองและครอบครัวถูกคุกคามมาเป็นเวลานานโดยบุคคลหนึ่ง ที่มีความเชื่อมโยงกับวงดนตรีชื่อดัง Tilly Birds เรื่องนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ และการตั้งคำถามถึงข้อเท็จจริงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2568 ได้มีการเคลื่อนไหวจากฝั่งของแฟนหนุ่มคู่กรณีที่ถูกพาดพิงในเรื่องนี้ โดยเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ระบุว่าเขาและแฟนสาวร่วมกันคุกคามแสตมป์ อภิวัชร์และภรรยา เขาอ้างว่าข้อมูลที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นั้นไม่เป็นความจริง และพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ในแถลงการณ์ส่วนตัวของแฟนหนุ่มคู่กรณี เขาได้อธิบายว่า ตัวเขาเองเป็น Sound Engineer ประจำวง Tilly Birds